ครับวันนี้ยกเดี๋ยวผมนะครับ ค่ะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนการปลดบล็อกนะครับ การปลดล็อก Facebook นะครับ ก็ตอนแรกก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ตั้งค่าเป็นส่วนตัวนะครับ พอถึงแล้วนะครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับ เลือกไปที่นะครับ บุคคลและแอปพลิเคชันที่ถูกบล็อกนะครับ แล้วก็กดเนี่ย กวาดไม่ออกครับ <laughs> นี่ครับ มันจะเขียนว่าปลดบล็อกครับ เนี่ยครับ เราก็ กดเลยครับ เนี่ยครับ จะเอาอะไรใครออกนะ เนี่ยครับ เราก็กดเข้าไปเลย เดี๋ยวผมดูกัน
ดูก่อนเฮ้ยมีดูก่อนด้วย
<laughs> อะไรวะ
ไอ้พวกนี้ที่ล็อกไว้แล้วเลย
กวย จอมเด็กลังแตนนี่ครับปลดบล็อกนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับ แล้วมันจะเขียนว่าได้ภายในเวลา 48 ชั่วโมงนะครับ นี่แปลว่าผ่านแล้วนะ ก็ต้องรอมันหน่อยครับ 48 ชั่วโมง 2-3 วันนั่นแหละ ก็กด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 เข้าไปเรื่อยๆนะครับ
กดเข้าไปเรื่อยแล้วก็เจอครับ
ผมก็ <laughs> เดี๋ยวผมก็จบวิดีโอเพียงแค่นี้นะฮะ
กดคล้ายๆคลิกครับ